ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ท่านเจ้าคุณศรี สน นามเดิมว่า สน เกิดเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2446 ที่ตำบลบ้านป่าหวาย อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี โยมบิดาชื่อสุข โยมมารดาชื่อทองดี เมื่อท่านเจ้าคุณมีอายุได้ 11 ขวบ โยมบิดาได้เสียชีวิต โยมมารดาจึงนำท่านเจ้าคุณมาฝากกับพระภิกษุบุญ ซึ่งเป็นญาติทางฝ่ายโยมมารดา ที่วัดสุทัศน์ คณะ 15 เพื่อศึกษาอักขระสมัย ฝ่ายบาลี ตามคตินิยมในยุคนั้น และเรียนคัมภีร์มูลกัจจายน์ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2458 ท่านเจ้าคุณมีอายุได้ 13 ปี จึงได้บรรพชาเป็นสามเณร โดยมีพระมงคลราชมุนี เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นพระครูปลัดสุวัฒน์ พรหมจาริคุณ ฐานานุกรมใน พรหมมุนี จำพรรษาอยู่ในการอุปการะของพระภิกษุบุญ ต่อมาในเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2459 พระภิกษุบุญได้รับการสถาปนาแต่งตั้งให้ไปครองวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หรือที่เรารู้จักกันดีคือ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สมณศักดิ์ครั้งสุดท้ายที่พระพุทธวิถีนายก สามเณรสนจึงได้ติดตามหลวงปู่บุญไปจำพรรษาอยู่ที่วัดกลางบางแก้ว พอถึงปีพุทธศักราช 2460 หลวงปู่บุญจึงเห็นสมควรให้สามเณรสนได้กลับมาศึกษาต่อยังสำนักวัดสุทัศน์ ในวันที่เข้าไปกราบลาหลวงปู่บุญเพื่อเดินทางนั้น หลวงปู่บุญได้พิจารณา ดูตามดวงชะตาของสามเณรแล้วจึงพูดขึ้นว่า ดวงอย่างเณรต้องเป็นอาจารย์คน เมื่อสามเณรสนกลับมาที่วัดสุทัศน์ก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย และได้เข้าสอบประโยคนักธรรมได้เมื่อปีพุทธศักราช 2464 และสอบนักธรรมโทในปีพุทธศักราช 2465 ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชแพร เมื่อครั้งยังดำรงสมณศักดิ์เป็นพระพรหมมุนี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมงคลราชมุนี ผึ่ง เมื่อครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นพระครูประหลัดสุวัตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระพิมลธรรม หรือหลวงปู่นาค เจ้าวาดวัดอรุณ เมื่อยังดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์เป็นพระเทพกวี และยังสถิตอยู่ที่วัดสุทัศน์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ยติทโร ปีพุทธศักราช 2467 ได้สอบเรียนธรรม3ประโยค จนถึงปีพุทธศักราช 2474 ก็ได้สอบเรียนธรรม7ประโยคตามลำดับสมณศักดิ์ที่ได้รับในปีพุทธศักราช 2468 เป็นที่พระครูธรรมลักขิกฐานานุกรมในสมเด็จพระพุทธจารย์แพร ปีพุทธศักราช 2469 เป็นพระครูวิจิตรสังฆการ ฐานานุกรมในสมเด็จพระพุทธจารย์แพร ปีพุทธศักราช 2471 เป็นที่พระครูวินัยธร ปีพุทธศักราช 2481 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่ พระศรีสัจจยานมุนี พระราชาคณะชั้นสามัญ ในปีพุทธศักราช 2493 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์จากพระราชาคณะชั้นสามัญขึ้นเป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระมงคลราชมุนี ชาวบ้านมักจะเรียกท่านจนติดปากว่าเจ้าคุณศรี จริยวัตรของท่านเจ้าคุณศรีงดงาม เป็นที่เคารพศรัทธาของประชาชนโดยทั่วไป ท่านเจ้าคุณมีความเชี่ยวชาญทั้งทางด้านพุทธาคม โหราศาสตร์ และเป็นศิษย์ใกล้ชิดของสมเด็จพระสังฆราชแพร เป็นแม่งานช่วยสมเด็จพระสังฆราชทุกงาน จนกระทั่งพระองค์รับสั่งกับศิษย์ใกล้ชิดว่า พระมหาสนเขาจะมา สร้างพระกิ่งแทนฉัน ท่านเจ้าคุณศรีได้สร้างพระกิ่งอยู่หลายรุ่น ในขณะที่สมเด็จพระสังฆราชยังพระชนชีพอยู่นั้น ท่านเจ้าคุณจะนิมนต์สมเด็จพระสังฆราชมาเป็นประธานในพิธีเสมอ ท่านเจ้าคุณศรีได้สร้างพระกิ่ง พระชัยวัฒน์อยู่มากมายหลายรุ่น ล้วนเป็นที่นิยมทั้งสิ้น จนถึงวันที่ 16 มกราคม ปีพุทธศักราช 2495 ท่านก็ได้มรณภาพโดยอาการสงบ สิริอายุได้ 49 ปี พรรษาที่ 29
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่